มาบาดนี้ แซ่บๆนำกันเบิ่งโลดพี่น้อง อื้อหือใหม่ๆฮ้อนๆเลยเด้ สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมมาพ้อกับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ได้แนวแซ่บๆมาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าเป็นไข่ยัดไส้เด้พี่น้องเอาไปย่างแซ่บๆหอมๆเลยครับพี่น้องเนี่ย โอ้ยบ่ต้องเว้าหลายยายห่างพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับผม แซ่บๆนำกันครับผมพี่น้องลมหนาวว้อยๆมาละ สิเข้าฤดูหนาวละติบัดที่นี่ <laughs> เอา แซ่บๆนำกันเดี๋ยวสิซอยสู่พี่น้องเบิ่งกัน โอ้มึงเนี่ย เอา เดี๋ยว หาสถานที่ซอยกัน นี่พี่น้อง โอ้ฮ้อนไหม้มือเด้อบัดนี้มาบัดนี้ แซ่บๆนำกันเบิ่งโลดพี่น้อง อื้อหือใหม่ๆฮ้อนๆเลยเด้ แซ่บ เป็นเมนูกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีพี่น้องเฮ็ดสู่กันกินโอ้อย่างคักเลยผมบอกเลยนี่พี่น้อง ทำ พอดีคำพอดีคำนะ เอาลงกันนะนี่ เด็ดขนาดผมบอกเลยว่าเมนูนี่ ถ้าบอลหาเมนูเด็ดๆมาสู่พี่น้องเด้อพี่น้องเพื่อว่า เขาฤดูหนาวแล้ว หาแนวมาปิ้งมาย่างแล้วบัดนี้พี่น้องกลางทุ่งกลางท่าเด้ ฤดูหนาวแล้วก็สิเข้าปีใหม่แล้วบัดนี้แฮ่งสิคักบัดนี้ครับ เฮ็ดก็บ่ยากครับผมเมนูนี่ ซอยเลยล่ะ นี่ คักขนาด จ่าบอลนอนอยู่นาพี่น้อง เฮือนก็เฮือนอยู่ท่งอยู่ท่าแฮ่งสัมผัสกับบรรยากาศความหนาวเริ่มมาเยือนเฮาแล้ว <laughs> ยามมื้อแลงลมพัดวอยๆเลยพี่น้องเอ้ย เอา ได้กินทั้งไข่ ได้กินทั้งไส้ในเวลาเดียวกันพี่น้อง กลิ่นหอมเลยอะ แล้วแต่เฮาจะปรุงเด้อพี่น้อง ความแซ่บ ผมว่าคันบ่ขี้คร้านเนี่ยนี่เฮ็ดขายได้เลยพี่น้อง เอาไปอาชีพก็ได้เลยเด้นี่ ผมว่า ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยนี่ อู้ หากินยากเลยพี่น้อง เฮ็ดแนวจั่งซี้ ผมว่าได้การเลยเด้นี่ ข้างในเป็นไส้ไข่ มันจะเป็นนุ่มๆ ความนุ่มของไข่เนาะพี่น้อง แต่ข้างนอกเป็นกรอบๆ เพราะว่าเราเอาไปย่าง กรอบก็บ่ได้ถึงว่าแบบกรอบ 100% ดอกพี่น้อง แล้วมันหยำแบบกรึบๆ ดี ผมมักเลยแบบนี้ กินได้ตลอด บ่มีเบื่อหรอกพี่น้อง <laughs> ย่างมาสู่กันกิน กินเล่นไปเรื่อยๆ นี่ คักๆ คือกันเด้อ เดี๋ยวเบิ่ง เป็นเมนูแซ่บๆ เมนูเด็ดๆ เนาะครับเนาะ ที่จ่าบอลนำเสนอพี่น้อง มื้อนี้ไว้เพื่อเฮ็ดกินฉลองปีใหม่ก็ได้พี่น้องเด้อ เอามาย่าง เอามาเฮ็ดสู่กันกินซั่นแหล้วพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน หลายผู้หลายคนเนาะ เอา จั่งใดจั่งใดคลิปนี้จ่าบอลก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้อง คลิปหน้าจ่าบอลสิพาพี่น้องไปอยู่ไปกินทางใดก็สิมาถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งคือเก่า สำหรับเมนูนี้คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องติดตามรับชมกับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม